นี่ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้น็อตตั้งโซ่ราวลิ้นแบบระบบเดิมนะครับนี่ครับก็ถอดน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับปั๊บถอดสปริงตั้งไว้เลยครับ ตามด้วยแหวนนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้แหวนตัวเดิมนะครับเป็นตัวรองไว้ นี่ครับน็อตเราก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็เอาออกจากซองมาเลยครับ เสร็จแล้วให้นำแหวนตัวเก่านะครับมาใส่นะครับนี่แบบนี้เลย แล้วก็ขันเข้าไป ตืดนี่เสร็จแล้ว ล็อกตัวเบอร์14แน่นนะครับ เราก็จะมาขันน็อตตัวนี้นะครับดันขึ้นไปนะครับนี่ได้ระยะที่พอดีก็มาเช็คโซ่ดูนะครับ นี่ พอดีเลยนะครับ ลองขยับขยับดูว่าลองบิดข้อเหวี่ยงดูว่าคล่องไหมนะครับ ก็หมุนเช็คอีกทีหนึ่งครับ แล้วเราก็มาขันล็อกตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียเบอร์12นะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับของเราก็มีพร้อมส่งนะครับ10 กว่าชุดนะครับตอนนี้